ร่วมกันพูดค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวแคมเปญใหม่ของทาง ซี พี นะคะ สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริกนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทาง CPF เนี่ยจับมือกับทางสิงห์นะคะ ออกแคมเปญนี้ร่วมกันนะคะ ก็สายดื่มทุกท่านนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ มาทานคู่กับ ซี พี โบโลน่าพริกนะคะ รับรองฟินแน่นอนค่ะ ซึ่งในแคมเปญครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ศิลปินนะคะ น้องมิวศุภศิษฏ์นะคะ ที่มาร่วมงานกับเราในแคมเปญนี้นะคะ ก็อยากฝากให้ทุกท่านติดตามผลงานของน้องมิวด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณทาง CPF นะคะสำหรับไอเดียแคมเปญนี้นะคะ ก็เป็นแคมเปญที่มาจับมือร่วมกันนะคะ หวังว่าการดื่มสิงห์เลมอนโซดาไปกับโบโลน่าพริกของทาง ซี พี นะคะ จะทำให้นักสายดื่มฟินแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ฝากแคมเปญนี้ไว้ให้กับแฟนๆทั้งแฟนโบโลน่าแล้วก็แฟนสิงห์เลมอนโซดาด้วยค่ะ
ต้องค่ะที่มาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับผมที่ให้โอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งตัวโฆษณาแล้วก็โอ้ทั้งโบโลน่าพริกกับสิงห์เนี่ยทุกคนชอบอยู่แล้วแหละ <laughs> ฝากโฆษณาด้วยนะครับผม
พูดถึงวันถ่ายทำหน่อยค่ะน้องมิวเป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมวันที่วันถ่ายทำสนุกมากๆครับพี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักมากๆรวมทั้งทางผู้ผู้กำกับด้วยครับผมก็จะมีมีหลายช็อตที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับมีทั้งแบบมีช็อตแฟชั่นด้วยมีช็อตเนื้อเรื่องด้วยครับผมก็เร็วๆนี้วันที่ยี่สิบห้านี้ครับผมจะได้ดูกันแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
ปกติเราเป็นแบบสายดื่มแบบโซดาแบบนี้ แล้วก็โบโลน่าแบบนี้อยู่แล้วด้วยไหมคะกินเก่งอย่างนี้ไหม
ครับกินเก่งอยู่แล้ว <laughs> ก็กินเก่งครับกินเก่งครับผมก็ชอบทานอยู่แล้วทั้งโบโลน่าทั้งตัวโซดาสิงห์เลยครับผมแล้วก็พอมาทานด้วยกันเนี่ยบอกอยากบอกทุกคนว่าอร่อยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองทานจริงๆครับผมฟินมากๆยิ่งช่วงนี้นี่คือแบบเดี๋ยวพอยิ่ง summer นะอร่อยสุดเลย
หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
<laughs> โอ้ที่เซเว่นครับผมแมคโครโลตัสทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
มีท่านไหนจะถามเพิ่มเติมไหมคะขออีกหนึ่งรอบนะคะเชิญค่ะ
ครับผม สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริกขอบคุณครับผม
เรียบร้อยไหมคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ